เอาสวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเช้าวันอังคารนะครับ ผมวันนี้เก็บภาพบรรยากาศเรือไฟนครพนมนะครับ เรือไฟปีกายนะครับ ปีกายนี่มีแชมป์รองแชมป์นะครับ มาฝากเพื่อนๆนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ผมเอาบรรยากาศเรือไฟที่สวยงามเผื่อเพื่อนๆอยากมาเที่ยว อยากมาเที่ยวมาชมไหลเรือไฟนครพนมครับ เริ่มวันที่ แปด นะครับ แปดถึงสิบแปด ตุลาคมนี้นะครับ เปิดงานเมื่อนี้แหละครับ นี่เป็นของอำเภอปะปากเนี่ยเรืออำเภอปะปากนี่ปีกายได้ได้ที่หนึ่งนะครับ ที่หนึ่งความสวยความคิดสร้างสรรค์นะครับนี่เรือปะปากสวยงามมากเรือไฟไหลเรือไฟนครพนมนะครับเด้อนี่เป็นของโพนสวรรค์นะครับแหมโพนสวรรค์โพนสวรรค์นี้ได้ความสวยงามนะครับสวยงามอันดับหนึ่งนะครับโพนสวรรค์นี่ประเภทสวยงามนะครับรางวัลที่หนึ่งปะปาเมื่อกี้ความคิดสร้างสรรค์นะครับวังยางนะครับวังยางก็สวยงามครับรองแชมป์นะครับรองแชมป์ความคิดสร้างสรรค์นะครับวังยางสวยงามอีหลีพี่น้องเป็นเรือไฟเอาเอาไม้เบิ่งนะครับ เป็นว่าสวยงามส่ำใดนะครับนี่เป็นของอำเภอวังยางนะครับ เอามาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับบรรยากาศก่อนที่สิมีการไหลเรือไฟไหลวันที่ สิบเจ็ด นะครับ ไหลเรือไฟเรือไฟประกวดนี่ สิบสอง ลำไหลวันที่ สิบเจ็ด นะครับสิเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณหกโมงเช้าหกโมงแลงนะครับหกโมงแลงผมผิดเนาะหกโมงแลงถึงจนสิ้นสุดพุ่นละครับไม่เกินเที่ยงคืนนะครับ ประมาณปีเมื่อกี้เที่ยงคืนนะอุปสรรคแน่คือฝนตกนะครับ ปีเมื่อกี้ฝนตกมาช่วงประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งโอ้ประมาณทุ่มหนึ่งนี่ไหลออกมาได้สามสี่ลำนี่เป็นท่าอุเทนท่าอุเทนก็สวยนะครับท่าอุเทนได้รองแชมป์นะครับท่าอุเทนสวยงามมากเลยนะครับพาเพื่อนๆมาชมให้ชมบรรยากาศนะอาจจะไม่ครบทั้ง สิบสอง ลำนะครับ เพราะว่าเอาแต่พวกแชมป์พวกรองแชมป์มาให้เพื่อนๆได้ชมความสวยงามของเรือไฟนะครับ เป็นออเดิร์ฟในปีก่อนนะครับนี่ออเดิร์ฟให้เพื่อนๆได้ชมเพื่อใครอยากมาเที่ยวมาชมนะครับ มาเที่ยวมาชมงานไหลเรือไฟนครพนมนะครับงานออกพรรษางานกาชาดนะครับ มีมหกรรมสินค้ามากมายนะครับ ผมเนี่ยใครอยากมาเที่ยวไม่มาวันไหลเรือไฟก็มาเที่ยวได้ทุกวันนะครับเสาร์อาทิตย์ เพราะว่าเรือไฟมีโชว์มีไหลโชว์ตลอดงานนะครับ ตั้งแต่วันแรกนะครับ แต่จะเป็นลำเล็กนะครับ ลำเล็ก ไม่ได้ประกวดนะครับ ลำใหญ่จะลำทีเดียวจะลอยทีเดียวนะครับ ลอยทีเดียวคือวันที่ สิบเจ็ด นะครับ ช่วง หกโมงแลงเป็นต้นไปนะครับ ค่ำมืดพุ่นละครับ หกโมงแลงก็ค่ำเลยนะ นครพนมนี่ครับ ช่วงนี้หน้าหนาวเนาะ ค่ำเร็วนิดจักหน่อยนะครับ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ นี่ รับชมไปพลางๆก่อนเด้อพี่น้องเด้อ รับชมไปพลางๆก่อนนะครับ นี่นาวานี่ นาวาได้รอง รองแชมป์ความสวยงามเลยครับนี่ งามบ่ครับพี่น้อง ผมว่างามอยู่เด้นี่เนาะครับนี่ นี่เก็บมาฝากมาต้อนพี่น้องก่อนนะครับ ปีนี้ว่าสิมาไลฟ์สดให้เบิ่งอยู่ครับ ไผบ่มาก็ได้เตรียมรับชมนะครับ ผมสิไลฟ์สดให้ชมนะครับ ไลฟ์สดช่วงประมาณหกโมงนะครับ จักสิได้มาก็บ่พี่น้อง ถ้าบ่มาเฮาก็จะเก็บภาพบรรยากาศนะครับ เป็นเรือไฟนะครับ เป็นภาพวิดีโอนะครับ ลงในช่องให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ เพราะว่าสิมีเพื่อนมีหยังถ่ายวิดีโอมา เฮาก็สิเอามาลงในช่องของเราให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ งานออกพรรษาไหลเรือไฟนะครับผม ปีละครั้งนี่พี่น้อง ปีละครั้งนะครับผม เก็บมาฝากมาต้อนพี่น้องส่ำนี้เลยนะครับเด้อ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณมากๆเลย